มันละตัวใหญ่เนาะเป็ดอันนี้เนาะ โอ้ไก่มันกินดีเด้นี่
กินดีวะ ครับเกียร์ไว้มันตลอดเนาะเป็ดมันเลยไม่อยากกินไปเลย
อืม
มันค่อยกินได้เป็ดอ่ะ
อืม
ครับปล่อยจุดนี้เข้าไปไม่ได้ดิ
เบิดเตี่ย
นิดเดียว
เตี่ย
ก็ได้แยกกันเนี่ยวะ ก็เกียร์กันเนี่ยว่าประธานพวกนี้กินพงพอ ค่อยตอดไปที่น้อยเป็ดอ่ะ
อืม
อันนี้ไม่ได้ได้พวกนี้
เปรียบเทียบอยู่มันมัก เปรียบเทียบกับไก่มันกินดี
ผมมักเลยเหมือนผสมหำออก ตอนนั้นหำแก่ผมมักมันเมินนิดเดียว ทำมาที่ที่สงขลามันอะ แก่เอ้ย ว่าตามกันก็กัน เอามาเป็นกระมังนะ ปล่อยเข้าไปเงือก็มือไม่ได้กินเปียนะฮะ อ๋อ แล้วจะกัน ปล่อยจูฮัดจูนี่เข้าไปเมียนเลย เก็บอาหารนี่เนื้อเนี่ยชวนอิ่มก่อน
ไก่กับเป็ดกินได้เบิดตัวนี้ ไก่น้อยขึ้นมาเขาไปกินเนี่ยเขาไปกินน้ำเป็ดพุ่นน่ะ
ไก่น้อยก็ลุกเข้าไปก็
เอ้า